สวัสดีครับ วันนี้มาดูโจทย์เรื่องเปอร์เซ็นต์กันนะครับ บอกว่า a merchant sells a suit for 87 พ่อค้าเนี่ย พ่อค้าขายสูทราคา 87 thereby gaining a profit of 30% of cost เงินที่ขายเนี่ยคิดเป็นกำไรรวมกำไรไปแล้วทำให้ได้กำไร 30% ของราคาของสูทนะครับ ถามว่า what was the cost of the suit ถามว่าราคาของสูทเนี่ยเป็นเท่าไหร่ what was the cost of the suit ก็ 30% เนี่ยรวมเป็นราคาที่รวมกำไรไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ 30% เนี่ยก็คือมากกว่าราคาของสูทอยู่ 30% นะครับ ถ้าราคาสูทเป็น 100% บวกกำไรอีกก็เป็น 130 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนอัตราส่วนราคาสูทต่อราคาขาย ก็คือราคาสูทเป็น100จะขายไป 130 นะครับ ที่เราทราบก็คือราคาที่ขายเนี่ยคือ 87 แล้วก็ใส่ราคาขายเป็น 87 ราคาสูทจริงๆจะเป็นเท่าไหร่ ก็ให้เป็น x นะครับ คิดโดยใช้อัตราส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็มาแก้สมการนะครับ เรามีสมการคือ100ส่วน 130 เท่ากับ x ส่วน 87 ก็คูณ 87 ทั้งสองข้างครับ หรือจะบอกว่าย้าย 87 ไปคูณก็ได้ ก็คูณ 87 ใช้สีนี้ คูณ 87 คูณ 87 นะครับ 87 87 ก็ตัดกันนะครับ ได้ x 87 คูณ 100 ก็เป็น 8700 8,700 หารด้วย 130 เท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นได้ x เท่ากับ ก็ตัดกัน ได้ 66.92 เพราะฉะนั้นราคาสูทนะครับ เท่ากับ 66.92 US นะครับ US ใส่ไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ราคาที่ขายก็ขาย ราคาที่ขายคือ 87 นะครับ US แบบนี้ ราคาที่เป็นส่วนต่างตรงนี้ก็คือกำไรที่เกิดขึ้น 30% นะครับ โอเค ก็ใช้วิธีคิดแบบอัตราส่วนแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ เรื่องตรงที่เป็นอัตราส่วนนี้ครับ แล้วแต่จะเอาไหนไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามไปนะครับ โอเค ก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ